สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนพาทุกท่านนะคะ มาพบกับบ้านรีโนเวทใหม่สวยๆอีกแล้วนะคะ กับ DooDeeHome.channel นะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านแฝดนะคะ อยู่ในหมู่บ้านพร้อมพัฒน์กรีนโนว่าค่ะ โครงการจะตั้งอยู่ในซอยซาฟารีเวิลด์นะคะ สามารถเข้าออกได้สองทางจะเป็นซาฟารีเวิลด์หรือหทัยราษฎร์สามสิบเก้าก็ได้ค่ะ ทำเลดีนะคะ ใกล้สวนนะคะ ใกล้ทางด่วนจตุโชตินะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านแฝดสองชั้นนะคะ ขนาดสามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องครัวนะคะ ตัวนี้เรามีการรีโนเวทใหม่นะคะ ต่อเติมนะคะ บ้านด้านข้างนะคะ สองฝั่งด้านข้างนี้เราก็ปูหญ้าเทียมไว้นะคะ ถ้าท่านใดจะจัดสวนนะคะ หรือลงต้นไม้ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ และภายในบ้านของเรานะคะ เราก็ยังตกแต่งใหม่สวยๆนะคะ ก็คือตกแต่งตามนี้เลยค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ พื้นในบ้านนะคะ เราเป็นกระเบื้องกรานิโตอย่างดีนะคะ มีการตกแต่งเป็นฝ้าหลุมนะคะ ไฟนะคะ ตกแต่งไฟใหม่บ้านสวยมากค่ะ บ้านหลังเรานะจะเป็นโทนขาวน้ำตาลนะคะ เป็นโทนสีขาวแล้วตัดขอบด้วยน้ำตาล เข้าไปจะรู้สึกบ้านเราอ่ะจะกว้างแล้วก็โล่งนะคะ ตรงนี้เราทำใหม่หมดเลยค่ะ ชั้นล่างนะคะเป็นห้องโถงแล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของเราก็ทำใหม่นะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ปูกระเบื้องใหม่นะคะ ส่วนบริเวณด้านหลังบ้านค่ะ ด้านหลังบ้านเราก็มีการต่อเติมห้องครัวนะคะ มีชุดเคาน์เตอร์ครัวให้ค่ะ เป็นบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็กำแพงนะคะ เราก็ปูกระเบื้องใหม่นะคะ ต่อบ้านสวยมากนะคะ ตัวนี้ก็สามารถวางเป็นตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าภายในบ้านได้นะคะ แล้วก็มีต่อท่อไว้ให้เรียบร้อย ด้านข้างบ้านนะคะ เราก็จะมีเป็นปั๊มน้ำนะคะ แท้งน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่สีเขียวนะคะ ไว้สำหรับจัดสวนนะคะ ทำพืชผักสวนครัวและลงต้นไม้สวยๆได้เลยค่ะชมบรรยากาศภายในบ้านกันนะคะ บ้านสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นห้องนอนโซนด้านหน้านะคะ เป็นห้องนอนแบบมาสเตอร์รูม ห้องนอนห้องใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ จะอยู่โซนหน้าบ้านค่ะ ซึ่งในห้องนอนใหญ่เนี่ยของเรายังมีพื้นที่นะคะ เรายังกั้นเป็นแบ่ง เป็นโซนห้องแต่งตัวสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งบริเวณนี้ได้นะคะ แล้วก็ติดกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ จะมีหนึ่งห้องน้ำ แต่ว่าสามารถเปิดเข้าได้สองทางนะคะ จากห้องนอนใหญ่หรือจาก ข้างหน้าได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถแบ่งตู้เสื้อผ้าแบ่งโซนแต่งตัวไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกสองห้องนอนของเราค่ะ ห้องนอนตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กมากนะคะ ตรงนี้เลยบริเวณสวยๆนะคะ บ้านหลังนี้ตกแต่งใหม่นะคะ สวยมากนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ฟรีนะคะ ทุกสถาบันการเงินค่ะ ท่านใดสนใจหลังนี้นะคะ หรือสนใจหลังอื่นๆฝากกดติดตามนะคะ ดูดีชาแนลไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ